นั่นมันไม่พอแถมมันยังกลัวภรรยา มันบอกว่ารัสซ่ากูกลัวภรรยากันทุกคน ไอ้ผมนั้นมันก็เริ่มสับสน
กลับมาแล้ว
โอ้ย
เคลิ้มเคลิ้มได้ยินเพลงเคลิ้ม
แล้วกลับบ้านเยี่ยวรถที่นอนด้วย
เอาต่อ
เข้าสู่ในช่วงสุดท้ายของรายการครับช่วงนี้เราไปดูข่าวที่มันรั่วเข้าสู่ในช่วงยำข่าวรั่ว น่
กลับมาแล้วค่ะ
คนนี้เขาชอบกระโดดกระโดดไอ้บันจี้จัมป์ฮะที่สูงสูงฮะแต่ว่า ขาดครับที่ซิมบับเวเขากระโดดลงมาสูงๆแล้วเชือกขาด
ฮะ ว้าว
แต่รอดปาฏิหาริย์รอดยังไงไปฟังข่าวครับสำนักข่าว เอ พี รายงานว่าเอริลแลงวอตที่ชาวออสเตรเลียวัยยี่สิบสองปีร่วงตกแม่น้ำแซมบีซีครับประเทศซิมบับเวโดยศีรษะพุ่งตกลงไปหลังจากที่เชือกขาดระหว่างกระโดดบันจี้จัมป์นะฮะจากสะพานที่ความสูง
ค่ะ
ยี่สิบห้า เมตร โดยแรงวัตที่เธอเปิดเผยถึงสาเหตุดังกล่าวว่าตอนที่พุ่งลงไป ความรู้สึกดับวูบทันทีนะคะและเหมือนถูกตบหน้าอย่างแรงเลยค่ะตอนที่ถูกกระแทกน้ำเธอยังต้องต่อสู้กับกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวกรากและก็มีจระเข้ด้วยนะคะ
อืม
ขณะที่เท้าทั้งสองข้างก็ถูกเชือกมัดไว้แต่ในที่สุดเธอก็สามารถดิ้นออกมาแล้วดึงเชือกหลุดออกได้ก่อนที่จะว่ายน้ำขึ้นไปฝั่งได้สำเร็จคิดว่าเป็นปาฏิหาริย์จริงๆค่ะเธอรอดมาได้ยังไงไปเบิ่งกันเลยค่ะเด้อ นี่เห็นไหม
ว้าวเชือกขาดน่ะ
ปึ๊บเชือกขาดไหม ปึ๊ดน่ะขาดแล้วล่วงปึ๊บ
ว้าย
โอ้โหนี่รอดโอ้โห โอ้ยเป็นยังไงเนาะมานี่นอนนอนนอนตาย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  ตาย
It went black um,
โอ้ ย
อุ้ย
เป็นยังไงล่ะ
straight away, and I felt like I'd been slapped all over.
อืม โอ้ ว่า
I actually had to swim down and yank the bungee cord out of what it was cordoned to.
อืม ตอนนั้นฉันก็ เฮียล่วงๆมาฉันบอกเขาที่สิตายแล้วล่ะ
When I was first pulled out of the water, they put me on my back,
โอ้โห
โอ้แล้วน้ำไหลเชี่ยว
and so all the water that I'd inhaled
กรากด้วยนะ แถวนั้นหินทั้ง นั้นเลยอ่ะ
um, meant that I couldn't breathe, so um, I made them roll me onto my side, and that's when I started coughing out water and blood.
อืม นี่แหละนี่แผลของเธอนะเนี่ยนะเต็มเลย
โอ้ย
เขาบอกเอ่อใน ข่าวรายงานว่ามีจระเข้ด้วยนะที่นั่นอ่ะ
I think it's definitely a miracle that I survived.
เออ
อืมอ่าดูอีกทีนะฮะ อ่าหนึ่งสองสามไปเด้อโอ้ยลงไปแล้วเวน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  โอ้โหขาดเฮ้ยอีหยังมา
โอ้ย
แม่บันนี้เป็นยังไงเนาะนั่นโอ้โห
รัดไม่ดีโอ้
เขาดวงดีเธอดวงดีมากรอดปาฏิหาริย์
ตาย ตาย นี่น่าตายเนอะเพราะมันตกลงไปแล้วมันไปฟาดกับอะไรแต่โอ้โห
อืม โอ้โห หินข้างๆหรืออะไรต่ออะไรเราจะไปรู้ได้ไงใช่ไหม
ให้พี่โอเลี้ยงเล่นนะมะ
มันเหวี่ยงว้าเห็นไหมเอาเราก็อยู่ดีแล้วเขาบอกว่าที่นั่นมีจระเข้ด้วยนะไอ้จระเข้ด้วย
น่ากลัวมาก อืมจระเข้เอาเลยเราเข้ากลับมาในช่วง
ดวงไหนดวงเป็นไง
อ่าแล้วค่ะเราเข้ากลับมาในมาในช่วง
ช่วงนี้ดวงชะตาราศีจะเป็นเช่นไรเข้าสู่ในช่วงอศิรานีฮา
ค่ะ
อ้าว
เอาละค่ะ
พรุ่งนี้คนเกิดวันอังคาร
พรุ่งนี้นะคะวันที่สิบมกรานะคะช่วงนี้การงานนะคะก็บอกช่วงนี้ความสามารถพิเศษในการทำงานนะคะจะทำให้คุณเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงนะคะเป็นเรื่องโชคแล้วก็ผู้ใหญ่จะเมตตาให้ความปราณีคุณ
อ่า เออดีมากครับเรื่องการงาน
ค่ะ การเงินนะคะให้ไตร่ตรองให้ดีๆกับกับการที่จะลงทุนควักเงินไปจ่ายอะไรนะคะเพราะว่ายังไม่ถึงเวลาที่จะลงทุน
การเงินดีไหม ครับ
นะคะถ้าคุณลงทุนแล้วคุณต้องขาดทุนแน่นอนในช่วงนี้เก็บเงินเอาไว้ก่อน
โอ้ ช่วงนี้อย่าเพิ่งลงทุนสำหรับการเงินความรักครับเป็นไงครับ
ถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะความรักรู้สึกว่ามีความพึงพอใจนะคะหรือรู้สึกอย่างไรมีโอกาสพบคู่พบคนที่ถูกใจในช่วงนี้และจะสมหวังในที่สุด
โอ้ความรักในสมหวังสีที่เป็นมงคล
สี สีขาวกับสีส้มค่ะ
ครับสำหรับคนเกิดวันอังคารเลขละครับ
แปดสามสอง
เลขมงคลแปดเลขสามเลขสองวันนี้สมบัติสำนวนอะไรครับคุณจิ๊กครับ
วันนี้เราจะเสนอคำว่าคนรัก คนรักเท่าผืนหนัง แปลแว่
แปลว่า
<laughs> แปลว่าคนชังเท่าผืนเสื่อนะคะ
อืม
คนที่รักเรากับคนที่เกลียดชังเรามีอยู่มากพอกัน
เอา พอๆกันฮะ
ค่ะ
คนรักเท่าผืนหนังคนชังเท่าผืนเสื่อ
ถูกต้อง
คนเกลียดคนชังพอๆกันอะไรใช่ไหม
พอๆกันเราจะมีคนรักร้อยคนแต่ก็จะมีคนเกลียดเราอีกร้อยคน
ครับผม เช่นกันครับ
ค่ะ
อ้าวมาแล้วในสัญลักษณ์มาแล้ว
สัญลักษณ์ว่า
อืม
สลบแว่
<laughs> สรุปว่า
วันนี้ เราต้องแจ๋วหลบ
จบแล้วครับขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามชมรายการของเราพรุ่งนี้เรากลับมาพบกันใหม่เราสองคนพร้อมทั้งทีมงานลาไปก่อนครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
รังเฮยั
บ
จะเข้ามุ้งนอนคิดถึงใบหน้า
อ
นั่งเขียนจดหมายแล้วรีบทิ้งไปโรงงานทอผ้า ถึงคนชื่อฉันธนาที่เคยสบตากันเป็นประจำลายมือไม่ดีผมขอโทษทีเพราะความรู้ต่ำหากคำพูดใด ไม่ถูกหัวใจหรือไม่ชื่นชำขอจงยกโทษถ้อยคำที่ผมเปลี่ยงพรางบอกรักคุณมา หากผิดพลั้งไป อภัยเธอฉันธนา ผมคนบ้านป่าถ้อยวาจา ไม่หวาน